ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับเด้อครับนะครับมื้อนี้ก็เป็น มื้อ8ค่ำนะครับใกล้สิออกพรรษาแล้วพี่น้องนะครับ อาจารย์ก็เป็นห่วงครับสุขุสุคน เพราะงวดที่แล้วอาจารย์สมหวังนะครับปู่8ศอกโค้งสุดท้ายเพิ่น มาบอกนะครับ บ่ว่าหวยธูปอาจารย์ก็ได้302บ่ว่าหวยที่เพิ่น มาให้อาจารย์ก็026เด้อพี่น้องงวดที่แล้วนะครับก็อาจารย์ก็ดีใจภูมิใจมีคนโชคดี นะครับถืกนำนะครับอาจารย์ก็ได้ส่งไลน์กลุ่มเข้าไป นะครับเพราะว่าอาจารย์ก็ได้มาปักกฐินอยู่วัดป่าเนินหินแดงนะครับวัดป่าเนิน หินแดงพี่น้องนะครับ มือตั้งกองกฐินอาจารย์ก็คือนะครับวันที่30มือทอด31ตุลาครับพี่น้องนะครับ กองกฐินนี่เป็นกองกฐินของเทวดาครับพี่น้องเพราะว่างวด ก่อนนั้นเพิ่นให้812ครับแล้วก็46ครับพี่น้องก็เลยได้ปักกองกฐินครับเอามือวันที่16เด็กก็เชิญตะปูเด้อครับ นะครับก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล ซอย ลูกๆหลานๆปู ชาวโลกสุขุสุคนก็ขอให้โชคดี นะครับ นะฮะ มือบวงสรวงนะครับหวยบวงสรวงซื้อบ่ได้พี่น้องนะครับ อันมดเต็มมด นะครับ ไผโทรมาหาอาจารย์กับอาจารย์ซื้อบ่ได้อันครับพี่น้อง นะครับ ก็มีคืนสุดท้ายนะครับเพิ่นก็ได้มาเปลี่ยนให้อาจารย์อาจารย์ก็รีบส่งให้ครับ รีบส่งในไลน์กลุ่ม รีบส่งในไลน์นะครับก็ส่งในYouTube นะครับอาจารย์ก็ได้ส่งไปนะครับ หรือเฟซนะครับผู้ใดดูเฟซอาจารย์ก็คงจะโชคดีนะครับนี่แหละครับพ่อพี่น้องเมืองดูครับเทวดาเพิ่นมาลอยล่องเลยพ่อพี่น้อง ดวงเทพดวงธรรม จังได้ก็สิโชคดีครับนะครับวันที่16อาจารย์ก็มั่นใจนะครับปู่เพิ่นก็ให้เฮาอธิษฐานเด้อทำบุญเด้อพ่อพี่น้องนะครับ นี่ก็คือนะครับ ที่อาจารย์ได้อยู่นะฮะ นี่เป็นบวงสรวงเฮานะครับ บวงสรวง ครับคักเด้อพ่อพี่น้องนะครับจังได้ก็โชคดีครับเพออาจารย์ก็ฝันดีนิมิตดี นะครับฝันดีนะครับฝันว่านางฟ้าเพิ่นเข้ามานะครับเพิ่นเอามือมาจับคอครับพ่อพี่น้อง เพิ่นก็เอามามือมาจับคอเด้อพ่อพี่น้องนะครับจับคออาจารย์ นะครับ ผู้งามผู้งามนะครับ ผู้หญิงคนนี้ นะครับเคยมาให้อาจารย์นะครับ เคยมาให้งวดหนึ่งก็เคยให้อาจารย์อยู่14 นะครับมานอนอยู่สถานที่วัดป่าเนินหินแดงนี่แหละครับเพิ่นก็เคยมาให้งวดที่2เพิ่นก็ให้17ครับงวดที่3เพิ่นมาให้54ครับ นะครับนี่จำได้ดีนะครับ นี่ก็สิขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อนิมนต์เด้อปู่เด้อ โปรดภายลูกๆหลานๆเด้อปู่เด้ออู้เพิ่นมาแล้วครับนี่ลอยล่องมาเลยพ่อพี่น้องเว้ยแต่นิมนต์เพิ่น เอา ปู่3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆเด้องวดนี้เด้อ ของงวดวันที่16เนี่ยตุลา2566วันจันทร์เด้อปู่เด้อ หวยออกวันจันทร์นะครับ ขอให้ปู่เด้อให้ ลูกๆหลานๆปู่ ให้เป็นกฐินกฐินกับปักให้ปู่8ศอกนะครับ บ่ว่าภูมิเจ้าที่เจ้าฐานอยู่สถานที่ตรงนี้อาจารย์ก็ได้ปักกฐินให้แล้ว นะครับกองกฐินก็คือวันที่30ครับนะครับมือทอดก็31ครับก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล วันที่16ก็ขอให้โชคดี ร่ำรวยกัน ทั้งโลกนะครับพี่น้องนะครับ จังใดก็ฝากไว้นะครับนะครับ นะ YouTube ก็คือสมหวังพารวยนะครับ ล่ามปู่8ศอกนะครับ ก็ขอให้โชคให้ลาภพ่อพี่น้องนะครับเอาปู่ ใหญ่ๆเด้อปู่เด้อให้โชคดีนะครับนี่ดวงเทพดวงธรรมพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นลอยล่องเลยนะครับสีเขียวงามครับพ่อพี่น้องงามนะครับ คืนนี้เพิ่นก็สิได้มา ย้ำให้อีกครับพ่อพี่น้องเอา นิมนต์เด้อ นางฟ้าครับนิมนต์เด้อนะครับเห็นบ่ครับ ดวงเทพดวงธรรมเฮาโอ้สีงามครับอันนี้มาคู่หนึ่งเลย ครับพ่อพี่น้องนะครับ ให้เป็นอนุสงส์ผลบุญเด้อพ่อพี่น้องจังใดก็ให้โชคดีสุขุสุขคนนะครับ ปู่ไล่เพิ่นก็ปั้นดีงวดที่แล้วครับปู่8ศอกไปบอก02เต็มเต็มเลยพ่อพี่น้อง นะครับปู่ไล่ครับเพิ่นก็ให้ทึกนะครับงวดที่แล้วก็เข้าครับนะครับ ก็ถือว่าโชคดีกันหลายหน้าหลายตา นะครับปู่ไล่ไปโรงพยาบาลบอกคนทั่วโรงพยาบาลครับถือกันบักไงเลยครับพ่อพี่น้องโชคดีกันสุขุสุขคนเลยครับพ่อพี่น้องครับ อันนี้อาจารย์ นะครับก็ฝันดีนิมิตดีปู่ไล่ก็ฝันดีก็สีเบิงตัวเลขมงคลของปู่ไล่ นะครับมีหยังก็สิโทรมาได้ครับพ่อพี่น้องนะครับ เอาเด้อปู่เด้อนะฮะอันนี้เป็นเลขมงคลของปู่ไล่เด้อพ่อพี่น้องนะครับข้างบนนี่คือของปู่ไล่ครับพ่อพี่น้องนะครับ งวดวันที่16ตุลาคมนะครับ2566พ่อพี่น้อง ปู่ไล่เพิ่นก็ฝันดีครับงวดนี้เพิ่นก็ได้59ครับพ่อพี่น้อง59นะครับปู่ไล่ได้59เด้อพ่อพี่น้องนะครับปู่ไล่ได้59ครับแล้วก็ เพิ่นก็เด่นมา56ครับพ่อพี่น้องนะครับ 02705ข้างล่างเพิ่นเน้น15พ่อพี่น้องนะครับ15อันนี้อาจารย์ก็คือต่องวดนะครับเด้ออาจารย์สมหวังปู่8ศอกในนิมิตความฝันของอาจารย์พ่อพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นตองวดเด้อพ่อพี่น้องเป็นตองวดนะครับนะฮะ เป็นตองวดของอาจารย์อาจารย์ก็ฝันดีครับอาจารย์ก็ตีเป็น594 654ครับพ่อพี่น้องอันนี้เป็นเบอร์โทรนะครับเด้อพ่อพี่น้องมีหยังก็โทรหาอาจารย์สมหวังได้0818313892ครับพ่อพี่น้อง นะครับเอาพ่อพี่น้อง นะครับก็วิเคราะห์เบิ่งเด้อครับพิจารณาอันนี้ก็คือแนวทางเด้อพ่อพี่น้องแนวทางให้กับพ่อพี่น้องนะครับนี่ข้างบนก็เป็นของปู่ลายนะครับเด้อพ่อพี่น้อง นะครับเหลืออีกหลายมือเหลืออีกหลายวัน นะครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับนะครับอาจารย์ก็ได้ปล่อยไปนะครับ อันนี้ก็คือ ความฝันของอาจารย์สมหวังปู่8ศอกนะครับ ฝันต่องวดก็คือฝันดีครับฝันว่านางฟ้าเพิ่นเอามือมาจับข้ออาจารย์ก็ตี มือเป็น5ครับข้อเป็นเก้าผู้หญิงเป็น4ครับ เก้ากับ6ตัวเดียวกันอาจารย์ก็ได้ตีไว้นะครับ654ครับพี่น้องนะครับ เบอร์โทรก็0818313892ครับพี่น้องโทรหาอาจารย์ได้ครับนะครับ จังใดก็ขอให้โชคดีพ่ออาจารย์ก็ได้ปักกฐินอยู่วัดป่าเนินหินแดงนะครับ บ้านทอนนาเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องนะบ้านทอนนาเพิ่น พี่บูลลักษ์ครับพ่อพี่น้องนะครับพี่บูลลักษ์นะครับจังหวัดอุดรธานีครับพ่อพี่น้องเอาพ่อพี่น้องก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อครับนะครับนี่ก็คือเป็นอานิสงส์ผลบุญนะครับ ก็ลองวิเคราะห์เบิ่งนะครับ ข้างบนก็เป็นปู่ลายครับข้างล่างนี่ก็เป็นปู่8ศอกอาจารย์สมหวังครับเดี๋ยวจังใดก็สิย้ำให้กับพ่อพี่น้องนะครับ จังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อพ่อพี่น้องเอานิมนต์นะปู่เด้อนิมนต์เด้อเอา นิมนต์เด้อนี่แหละครับดวงเทพดวงธรรมเด้อพ่อพี่น้องปู่เพิ่นก็มาลอยล่องนะครับ เพิ่นก็ใหญ่โชคให้ลาภพ่อพี่น้องนะครับจังใดก็ได้กันครับงวดนี้ นะฮะจังใดก็ต้องเป็นบุญเพราะว่าอาจารย์ก็ เฮ็ดบุญอันยิ่งใหญ่ให้กับเทวดานะครับคือปักกฐินให้ปู่8ศอกนะครับ อยู่ที่ วัดป่านะครับเนินหินแดงครับพ่อพี่น้องวัดป่าเนินหินแดง นะครับจังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยครับ ก็ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญเด้อครับนี่ก็เป็นดวงเทพดวงธรรมเด้อพ่อพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อพ่อพี่น้องให้โชคดีกันร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพ่อพี่น้องนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้ร่ำให้รวยทั้งบนทั้งล่างขอให้มีแต่ความสุขนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมาโชคดีรวยรวย กันทั่วหน้าทุกคนครับสวัสดีครับ